ค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสไลม์อีกแล้วนะคะ แต่เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ อีกสีหนึ่งนี่นะคะไว้นี่นะ อันนี้อีกสีหนึ่งนะคะนี่ ซื้อจากเพื่อนเหมือนกันนะคะ แต่ทำไมมันน้อยมากเลยเนาะ นี่ค่ะ ความนุ่มของมัน แบบดู เมื่อกี้รีวิวไอตัวนั้นไปนะคะ เดี๋ยวยืดให้ดูลืมยืดให้อุ้ยมันยืดไม่ได้ เนี่ยมันยืดไม่ได้ แต่เนื้อมัน ดูสิ นี่นะคะ มานี้นะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปดูใน ไอ จี ได้นะคะ สไลม์สีแดงนะคะ ก็ P underscore O underscore Y แล้วก็เว้นแล้วก็ C H A N A K A N นะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย